ราก็ไม่เยอะ ถ้าคิดเป็นมูล market cap นี่นิดเดียวเอง มีเฉพาะกลุ่มเดียวครับ ที่อาจจะเป็นเรื่องเป็นราว อิเล็กทรอนิกส์กลุ่มเดียว เท่านั้น แต่อิเล็กทรอนิกส์เดลต้าเนี่ย เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นหุ้นนางฟ้าเพียงหนึ่งเดียวในตลาดไทยตอนนี้ พี อี ก็ปาเข้าไป ห้าหกสิบ เท่าแล้วมั้งผมจำไม่ได้นะครับตอนนี้ แล้วเผอิญครับ โชคดีครับ โชคดีจากอะไรครับ ต้องไปขอบคุณเจนเซ่นหวงครับ เพราะเจนเซ่นหวงเนี่ยก็คือ NVIDIA เนี่ยได้รับการอนุญาตให้ส่งออกชิปนะครับนะชิปหายกลายเป็นชิปไม่หายแล้วก็คือส่งได้
<chuckles>
ยี่สิบ ส่งกลับไปได้ อันนี้มันก็จะแปลว่า demand ของเดลต้าที่ส่งไปสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของเขาเนี่ย และกำไรเยอะที่สุดด้วย มันจะเติบโต อันนี้ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วหลายคนไม่เข้าใจนะครับว่า มีคนก็ถามผมว่าเดลต้าเนี่ยมันจะ พี อี แพงเท่า NVIDIA ได้ไง เออ NVIDIA เนี่ยเขาโอ้โหนะ ออกแบบชิปใช่ไหมครับ แล้วก็ไปจ้าง ที เอส เอ็ม ซี ผลิต อันนี้ถูกไหมครับ หลักๆเขาเนี่ยเขาไม่ได้ผลิตเองนะ แต่เขาออกแบบอ่า
ครับ ครับ
คราวนี้แล้วเดลต้าจะไปเทียบขนาดนั้นได้หรอ คือถ้าคุณมองในมิติของมูลค่าสินค้านะ โอ้คนละเรื่องเลยครับ เดลต้าอาจจะสินค้าอาจจะมูลค่าแค่นี้ แต่ว่าชิปของ NVIDIA เนี่ย โอ้โหแบบว่าแพงมาก อันนี้จริงครับ แล้วก็ความซับซ้อนของเขาก็ซับซ้อนกว่าเยอะ แต่ถ้าคุณมองในมุมนี้ครับ เช่นถ้าผมถามคุณว่ารถยนต์เนี่ย คุณคิดว่าเครื่องยนต์สำคัญ หรือรถยนต์ล้อรถสำคัญ เออ มันสำคัญหมดแหละครับ
ครับ
คุณมีรถเครื่องยนต์คุณไม่มีล้อรถคุณวิ่งได้ไหมอะไม่ได้
ใช่ ครับ
กรณีเดียวที่คุณไม่กลัวคืออะไรครับ คุณไปซื้อคนอื่นได้ เออ อย่างนี้ได้ substitute ไง ได้ไหม อันนี้เข้าใจใช่ไหมฮะ อย่างเครื่องเหมือนกันนะฮะ เอ ไอ server มันต้องมีอะไรครับ มันต้องมีชิป
ครับ
ของไอเนี้ย NVIDIA แล้วก็ต้องมีอะไรครับ power supply ของ Delta ผมถามว่า อันไหนสำคัญกว่ากันครับ
สำคัญทั้งคู่
เออ แต่บางคนอาจจะบอก อ้าว power supply เนี่ยก็ไปซื้อคนอื่นก็ได้ ทำไมต้อง Delta ก็ต้องให้ความเข้าใจนิดหนึ่งว่า Delta เป็นผู้นำใช้คำนี้ได้นะครับ
อืม ครับ
ผู้นำในการขาย power supply แบบขั้นสูงสำหรับ เอ ไอ server เพราะ เอ ไอ นี่ server นี่กินไฟเยอะความร้อนสูง ถูกไหมฮะ
ครับ
มันต้องมีความสามารถในการสร้าง power supply ที่เก่งครับ ที่เจ๋ง อย่างนี้ละกัน ซึ่ง Delta ทำได้ เพราะมีนวัตกรรมตัวเอง ได้เทคโนโลยีถ่ายทอดมาจาก Delta ไต้หวัน ถามว่าไต้หวันเจ๋งไหมอ้าวก็ต้องไปดูสิครับ ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยคือไต้หวันหรือเปล่า เออ อันนี้ก็ Foxconn นี่ไต้หวันไหมฮะก็ไต้หวันทั้งนั้นนะ ดังนั้น ไอ้ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่คุณต้องเข้าใจก่อน แต่ผมไม่ได้พูดนะครับว่าเดลต้าเนี่ย เขาเป็นคนเดียวที่ขายในโลก ไม่ใช่ เช่นเดียวกับคุณจะพูดว่า NVIDIA เป็นคนเดียวที่ขายชิป เอ ไอ หรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับ
ครับ
มันเป็นส่วนใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นหลักการเดียวกัน อ่ะ คราวนี้ความเสี่ยงตรงนี้ผมก็เลยมองว่ามันจะมีแค่ตัวเดลต้าเป็นหลัก เพราะตัวอื่นจริงๆก็ไม่ได้เยอะครับ มากเท่าไหร่นะ โดยสรุปแล้วกันนะครับว่าถ้าจะมองในมุมตลาดหุ้น ผมคิดว่าความเสี่ยงเรื่องภาษีเนี่ยมันจะหนักที่ ตัวเดลต้าเป็นหลัก ส่วนตัวอื่นๆที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะไม่ได้มีน้ำหนักเยอะ ในตลาดหุ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการส่งออก อันนี้อาจจะเยอะ อันนี้อาจจะเยอะถ้าไม่ได้ลด แต่อย่างที่ผมเรียนนะว่าตอนนี้ ทุกคนตอนนี้ก็มองว่า เออคงสามสิบกว่าแหละคงยี่สิบกว่าแหละคือคงไม่มีใครคิดหรอกนะมันจะลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันออกมาผมว่านะถ้าออกมาต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าแค่นี้หุ้นก็ขึ้นแล้ว
อืม ครับ
ถูกไหม ถ้าต่ำกว่ายี่สิบห้านะ ยี่สิบสองสมมุติแล้วกันนะสมมุติยี่สิบสองอะอย่างเงี้ยผมว่าก็ขึ้นละ แค่นี้ฮะนี่เพราะนั้นความเสี่ยงที่หนึ่งเนี่ย ไม่เยอะทางความคิดผม เพราะว่าไอ้ตัวที่จะโดนหนักๆคนตัวเดียวในตลาดเนี่ย มันดันมีเรื่องอื่น ที่เข้ามาช่วยชีวิต ในเวลาที่ถูกต้องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็เลยทำให้ ความเสี่ยงอื่นตัวนั้นเนี่ยมันลดลงไปเยอะครับ
ครับ เอ่อ ความเสี่ยงที่ สอง ครับ ไล่เรียงต่อเลยได้เลยครับ
ความเสี่ยงที่สองก็จะเป็นเรื่องของ นายกไทยการเมือง ซึ่งตอนนี้เอาตรงๆว่าไม่ผมก็ไม่รู้มันจะไปยังไงเนาะ
<chuckles> ครับ
เออเอางี้แล้วกันฮะสมมุติก่อน ถ้ารัฐบาลนี้อยู่ไปถึงปีหน้าปีสองปี ผมเดานะว่าเราคงไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขาเยอะอะ หมายถึงว่ามาตรการต่างๆอะไรมาตรการดีๆอะไรต่างๆพวกนี้ คงจะน้อย ตรงนี้แล้วกันครับเหมือนที่ผ่านมานี่แหละปีสองปีมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ นะก็แปลว่าอะไรครับ ทุกคนก็ต้อง รักษาตัวเองให้ดีครับ แล้วก็ ทำตัวทำอะไรได้ก็ทำไปซะอย่าไปคาดหวังอะไรจากรัฐบาลเยอะนะครับ
<chuckles>
ประมาณนี้ก็คือเขาเรียกว่า
ถ้าเกิดเขา ครับ แล้วถ้าเกิด
status
แล้วถ้าเกิดเขามีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างที่มันเกินความคาดหมาน คาดหมายของเราอะครับ แบบ เช่นแบบนโยบายอะไรดี
บวกหรือลบครับ
ๆ สักอย่าง อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหถ้าดีๆก็เหมือนตลาดหุ้นนะครับ อะไรที่ไม่ได้หวังนะฮะเจ้าอย่าหวังปุ๊บอยู่ดีๆมีอะไรมาดีๆโอ้โหเท่านั้นแหละมันก็จะกลายเป็นเรื่องเอ่อประสาทไม่ถึงช็อกก็เรียกว่าก็ต้องเรียกว่าเอ่อ excited อ่ะอ่าใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดไม่มีก็โอเค
ครับ
เฉยๆเนาะแต่ถ้าเกิดสมมุติเกิดอุบัติเหตุการเมืองสมมุติ
อา อืม
ซึ่งผมไม่รู้ไปทางไหนนะผมว่าหุ้นขึ้นเลยไม่ต้องถามผมว่าทำไมนะแล้วก็
<chuckles>
ลองดูที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วกันอ่ามันผมว่ามันก็ตอบทุกคนได้อยู่แล้วไม่ต้องมาถามเลยเนาะผมคิดว่าอ่ะถ้าเกิดผมมอง scenario แบบนี้นะอีกอันนึงก็เรียกว่าอะไรดีเสมอตัวแล้วกันอ่ะ
อืมครับ
อีกอันนึงก็บวกบวกมากบวกน้อยไม่รู้อ่ะอันนี้ก็แสดงว่าความเสี่ยงที่สองเนี่ยดูเหมือนจะน้อยอาจจะเป็นเพราะว่าตลาดไทยนักลงทุนไทยคนไทยชินฮะ
ครับ
ชินนานๆก็เป็นชินนะบัญชรไปแล้วเรียบร้อยก็ท่อง
<chuckles>
กันทุกวันนะฮะจนชินแล้วนะครับก็เลยนะตอนหลังนี่อาจจะเริ่มไม่ชินตรงไหนฮะตรงสีกากอฟนี่แหละงงฮะ
<chuckles>
ทุกคนก็จะเริ่มงงนะเออแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าก็ชินจริงๆคำนี้มันไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าก็มันเป็นข้อเท็จจริงเนาะผมก็ต้องพูดแบบนั้นแหละ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นความเสี่ยงการเมืองในความเชื่อผมน้อยกว่าความเสี่ยงสหรัฐอีก
อืม
ครับ
แล้วสุดท้ายครับ ตัวที่ สาม ครับ
ความเสี่ยงที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเอ๊ะเมื่อกี้ผมพูดเรื่องอะไรนะอีกเรื่องหนึ่งลืมจำไม่ได้ความเสี่ยงอะไรอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมพูด
เออ ผมก็ ผมก็ลืมเหมือนกัน
อ๋องบงบหางบงบที่จะออกมา
ครับ
สมมุติแล้วกันนะครับ
ครับ
คิดว่างบที่จะออกมาเนี่ยมันดีหรือมันห่วยโดยรวมแล้วกันนะอาจจะพูดตรงๆนะครับผมคิดว่าออกมานะไม่แย่เอางี้แล้วกันครับมีดีขึ้นส่วนใหญ่จะเรียกอย่างนี้ด้วยกันเรียกว่าดีขึ้นส่วนใหญ่เรียกว่าดีขึ้นจากเดิมจากไตรมาสหนึ่งจากปีที่แล้วอ่าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้หมดเลยเพราะอะไรครับก็เหมือนตลาดหุ้นนะครับที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่ายอดแย่ครับไม่ใช่ย่ำแย่นะมันยอดแย่มันแย่สุดๆเลยแล้วพอมันลงไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นใต้น้ำพอใต้น้ำตอนนี้ผมว่ามันปริ่มน้ำเพราะฉะนั้นไตรมาสที่สองเนี่ยมันจะกลายเป็นออกเป็นสไลด์
ครับ
positive เพราะมันดูดีขึ้นไงโดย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 เฉลี่ยจากจากก้น
ครับ
ดังนั้นสรุปแล้วถ้าเป็นความเสี่ยงที่สามนะครับเป็นเรื่องของงบจะออกมาไม่ดีเดี๋ยวหุ้นจะลงหนักอะไรผมว่าไม่มีครับมันจะมีแต่ว่าออกมาดีดีกว่าคาดดีตามคาดน้อยกว่าคาดนิดหน่อยโดยรวมแล้วเซ็ตก็จะถูกดันต่อไปได้อีกยกหนึ่ง แสดงว่าถ้าเรามองไปข้างหน้าก็จะมีสามประเด็นครับประเด็นที่หนึ่งเรื่องภาษีเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะดันต่อไปได้ เพราะถ้ามันออกมาต่ำกว่า
ครับ
สามสิบห้า สามสิบหก ใช่ไหม เรื่องที่สองก็เป็น neutral to positive มากกว่าการเมืองไทย เรื่องที่สามคืองบก็เป็น neutral to positive plus positive ดังนั้น จากตรงนี้ไปเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย จุด ผมว่า mission possible ครับ
ครับผม นั่นหมายความว่า ถ้าสมมุติว่าในที่ผ่านมา ช่วงที่ผ่านมาขึ้นมา ร้อย กว่าจุดเนี่ยครับ ใครยังไม่ได้เก็บของเลย หรือว่าเก็บไม่ทัน เก็บไปได้แค่บางส่วน งี้ครับ ยังพอจะเก็บของได้ทันอยู่ใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณต้องปีนบันไดขึ้นไปเก็บนิดหน่อย อ่า มันไม่ได้อยู่ที่พื้นแล้ว นะฮะ มันไม่
<chuckles>
มันไม่ใช่ฐานพื้นแล้ว มันเป็นพื้นฐานมันสูงขึ้นหน่อยนึงนะครับ
ครับ
แต่ เก็บให้ถูกนะครับ ไม่ใช่เก็บของถูก เก็บของถูกมันอาจจะผ่านไปแล้ว
ครับ
เก็บให้ถูกนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผ่านมารอบนี้ลองสังเกตนะครับ มีบางกลุ่มนี่ไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ ถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ อย่างเช่นอะไรครับ กลุ่มธนาคาร กลุ่มแบงก์ เนี่ยเป็นต้น หรือกลุ่ม บางกลุ่มก็ขึ้นนิดหน่อย ใช้คำว่านิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นกลุ่ม commerce ยกเว้นแค่บางตัว เช่นอะไรครับ ซี พี ซี อาร์ ซี อาจจะขึ้นมาเยอะหน่อย เพราะว่า ซี อาร์ ซี เนี่ยเขาไปได้ของเวียดนามมาส่วนหนึ่ง ก็เลยอาจจะเยอะหน่อย ถ้าลองสังเกตที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้เยอะ แอดวานซ์นี่ก็ขึ้นน้อยมากนะครับที่ผ่านมาเนี่ย เห็นไหมว่า เวลาเราเรามองเนี่ย ถ้าเรามอง bottom up ถูกนะ โอ้โห หลายตัวเนี่ย สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องพูดเอา สาม วันแล้วกันนะครับ เดลต้านี่ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ ผมจำได้ว่า สามสี่ เดือน หลายเดือนก่อน ไม่กี่เดือนเองอะ ผมเขียนเดลต้า หกสิบ กว่าบาทอะ โอ้โห ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ โอ้โห ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครยัง ยัง ยัง ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ลองนะครับ ลองซื้อสักหนึ่งตัว สองตัว สามตัวนะครับ นะ อย่าไป อย่าไป เขาเรียกอะไรเนี่ย เอ่อ อย่าไปเรียกว่า snake bite snake bite คือภาษา เอ่อ finance behavior ใช่ไหม เขาเรียกว่างูกัด ใครที่โดนไปเยอะๆแบบกลัวจนแบบว่าไม่กล้าเลยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆผมคิดว่า ตอนนี้ตลาดไทยมันกลับมาฟื้น แล้วผมคิดว่า ฟื้นฟูนะครับ แล้วไม่ใช่ฟื้นฝอยนะครับ <laughs> แล้วแล้วผมคิดว่ามันจะไปต่อครับ
<chuckles>
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
นะ เราไม่ต้องสวดชินบัญชรนะ ผมคิดว่าเราไป พันสามร้อย ได้ครับ ภายในปีนี้
ครับ ครับผม ถือว่าครบถ้วนนะครับวันนี้ อ่า ปิดท้ายนี้เดี๋ยวฝากครับ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้มีงานของ Globex ใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอทีมงานขึ้น insert เลยครับ
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์อีกสักครั้งนะครับก็โอกาสสุดท้ายไม้สุดท้ายนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์นี้เราจะมี สัมมนาสั้นๆก็คือเรื่องการเมืองเมื่อกี้ที่ผมพูดความเสี่ยงใช่ไหมครับแล้วก็เรื่อง ร้านอาหารใครสนใจมาฟัง ผู้ประกอบการแท้ๆก็มาพูดให้ฟังแล้วก็เรื่อง ไอ พี โอ นะครับก็จะมี business model ที่น่าสนใจลองมาฟังดูอันนี้กลุ่ม พี ที จี แล้วก็จะมีกาแฟพันธุ์ไทยแจกด้วยนะครับมีบัตรพันธุ์ไทยเอาไปกินกาแฟถูกๆได้ด้วยนะเขามีแจกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหุ้น ไอ พี โอ แถมให้ แถมให้จองนะครับไม่แถมไม่ไม่ได้แถมให้ฟรีนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ ดี อาร์ หุ้นต่างประเทศที่ผมจะพูดให้ฟังด้วยก็มีหลายเรื่องครับสามชั่วโมงผมคิดว่าคุ้มแน่นอนครับ คุ้มมากๆเลยถ้าเกิดท่านสละเวลามาขอบพระคุณครับ
ครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันได้ในวันอาทิตย์ครับช่วงสายๆครับตั้งแต่ เก้าโมงครึ่ง ถึงเที่ยงครึ่งโดยประมาณใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ลงทะเบียนก็ คิว อาร์ สักครู่นี้หน้าสกรีนเนี่ยนะครับง่ายๆครับ
ครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณคุณสุวัฒน์มากเลยครับที่ให้เกียรติ
ครับขอบพระคุณมากครับ
การอ่าในวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ด้วยในมุมมองของในมุมมองของคุณสุวัฒน์นะครับก็มองว่าเซ็ตได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วแน่ๆแล้วก็มอง outlook ในช่วงถัดไปก็มองว่ามีโอกาสตอนนี้กลับมายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมครับก็มีโอกาสที่จะไปแตะเฉียดๆ หนึ่งพันสามร้อย จุดก็ประมาณหนึ่งร้อย จุดได้ ความเสี่ยงที่รออยู่ข้างหน้าสามตัวหลักสองตัวหลักสองตัวหลักอะไรเงี้ยนะครับดีลภาษีกับเรื่องปัจจัยการเมืองภายในประเทศดีลภาษีคุณสุวัฒน์มองว่า มันค่อนข้างที่จะ ไม่ได้กระทบอะไรอย่างมีนัยสำคัญเท่าไหร่แหละเพราะว่าถ้าจะตัวที่โดนเต็มๆก็คือตัวเดลต้าก็กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยบนบนเรื่องของดีลภาษีที่โดนกระทบกับมีตัวข่าวดีเข้ามาช่วยนั่นก็คือตัว ลูกค้าสำคัญของเดลต้านั่นก็คือ NVIDIA เอ่อเอ่อได้แบบทางการสหรัฐอนุญาตให้ขายชิปตัว เอช ยี่สิบ อะครับให้จีนแล้วเพราะฉะนั้นก็คือตัว demand มันก็กลับมาแล้วถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็มันก็เลยแบบความเสี่ยงที่เดลต้าน่าจะโดนเต็มๆก็ก็จำกัดไปแล้วก็ส่วนถ้าแยกกันเป็นสองส่วนในมุมมองของคุณสุวัฒน์บอกว่าภาคส่งออกอะโดนเต็มๆแน่ๆเรื่องดีลภาษีใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นสำหรับตลาดหุ้นอะโดนไม่เยอะ มันต้องแยกกันเป็นสองส่วนประมาณนี้ครับส่วนประเด็นการเมืองคุณสุวัฒน์มองว่ามันถ้าเป็นความเสี่ยงแล้วมันน้อยกว่าดีลการค้าอีกด้วยซ้ำเพราะว่าที่ผ่านมานักลงทุนก็ชินชินไปแล้วถึงแม้ว่าจะไม่เป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ก็นั่นแหละครับว่ามันชินแล้วครับมีเซอร์ไพรส์บางอย่างในช่วงที่เหลือรัฐบาลยังไปต่อได้มีนโยบายดีๆเข้ามาอันนั้นก็อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ก็ได้ สุดท้ายเรื่องงบ เอ่อ outlook ก็มองว่ามันน่าจะดีขึ้นเมื่อเทียบกับทั้ง Q on Q และ Year on Year ด้วยฐานที่มันต่ำมากๆคุณสมวัติเปรียบเทียบว่าจากใต้น้ำตอนนี้ก็กลับขึ้นมาปริ่มน้ำแล้วนั่นเองครับ สำหรับคนที่ยังเก็บของไม่ทัน เก็บหุ้นไทยไม่ทัน หรือว่าเก็บได้แค่บางส่วน หรือว่าไม่ได้เก็บเลยก็มองคุณสุวัฒน์มองว่าเออยังพอเก็บได้ แต่อาจจะต้องปีนสูงกว่าหน่อยเพราะว่าราคาไม่ได้ถูกเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้ว แต่ก็ยังพอเก็บได้ก็มีหลายตัวหลายกลุ่มที่มันก็ยังไม่ได้ขึ้นมามากนักเท่าไหร่นั่นเองครับ อันนี้คือคือทั้งหมดของรายการ F วัน Money ในวันนี้ครับ จากกันไปก่อนจะจากกันไป มีสิ่งดีๆมาฝากครับ เริ่มกันที่ตัว ไอ อาร์ plus เอ จี เอ็ม ครับ ระบบประชุมผู้ถือหุ้นในยุคใหม่ครับที่สามารถเป็นออนไลน์ สามารถโหวตผลได้แบบเรียลไทม์เห็นผลโหวตได้ทันที แล้วก็ปลอดภัยมั่นใจด้วยมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ อี ที ดี เอ ครับ ก็บริษัทจดทะเบียนสามารถใช้งานได้ง่ายๆครับโปร่งใสครบวงจรในระบบเดียว แล้วก็สามารถปรึกษาด้านการประชุมได้ฟรีครับ ติดต่อข้อมูลปรึกษาได้ฟรี โดยการที่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ เรามีอีกหนึ่งงานสัมมนาดีๆมาฝากครับ Crypto Week เขย่าตลาดปรับพอร์ตยังไงให้ทันเกมโลกครับ สัปดาห์เขย่าตลาดครับ กฎหมายสหรัฐเดินหน้ารัวๆเลยครับ ลงทุนในไทยต้องปรับพอร์ตยังไง จับตา Crypto Week ที่กฎหมายคริปโตสาม สามฉบับใหญ่ของสหรัฐครับเคลื่อนตัวพร้อมกันส่งแรงกระเพื่อมถึงตลาดโลก นักลงทุนจะรับมือยังไงในครึ่งปีหลังบนเกมของคริปโตเคอเรนซีครับพูดคุยกับวิเคราะห์สดๆกันกับดร.กรณ์ พูลศิริวงศ์ครับ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์และผู้อำนวยการโครงการ Binance Thai Academy บริษัท Gulf Binance ครับ ก็ดำเนินรายการโดยพี่กรณ์สุดสวยของเราครับ คุณชาชาชัชยาอังคุลีบรรณาธิการข่าวสินทรัพย์ดิจิทัลสำนักข่าว eFinance ไทยครับ แล้วก็ที่สำคัญครับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็โทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูงนะครับ ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาแล้วก็ลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ครับ และปิดท้ายกันที่ Trademan ครับ แพลตฟอร์มวิเคราะห์หุ้นสำเร็จรูปให้นักลงทุนทุกคนเลยครับ สามารถรู้จุดซื้อถือและขายได้ง่ายๆ และด้วยความง่ายของ Trademan ก็จะทำให้เรามีเวลามากขึ้นไปทำในเรื่องที่สำคัญ หรือว่ามีเวลามากขึ้นไปทำในสิ่งที่เราชอบนั่นเองครับ สามารถใช้งานได้ง่ายๆแล้วที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรดแมน ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เลยเช่นกันครับและนี่คือทั้งหมดของรายการ F วัน Money ในวันนี้สามารถติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สี่โมงเย็นโดยประมาณสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสำนักข่าว eFinance ไทยต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ